ว้ายนะคะ อันนี้คืออันหมิ่นผ้ากินนะคะ ปกตินี่คือแบบไม่กินนะคะ
ไม่รู้เลย
อืมไม่รู้
ว่าคือ
ไม่
เลย
อะไร
รู้จัก
ว่าคืออะไรไม่รู้จัก
อืม
ดูดิ
อืม หนูจำแจวหนูจำแจว
อืม
เอาเขาจำแจว
เป็นไงบ้างโน้ตมาเที่ยวบ้านมิ้น สนุกไหม
สนุกดี
อืม
มินต้อนรับดีมาก
มิ้นพากินอึ่งครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหม
เหมือนเลยค่ะนุชใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกการกินอึ่ง เพิ่งเคยกิน
ไม่คิดแล้วค่ะว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ค่ะ
หนูไม่เคยมาบ้านนอกเลยค่ะ
ปกติกินแต่ฟัวกราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่คืออะไรอะค่ะ นี่มันคืออะไร
เป็นยังไงมาอาบน้ำบ่อน้ำสระ
อืม
เป็นไงเมื่อกี้อาบน้ำในสระโอเคนะ
โอเคเลยสนุกมาก
สนุกมาก
เดี๋ยว ที่หนังหูมูกัน
เอาจักซิปไปได้ล่ะ
คุณมินเขาตำเองนะคะ
จ้า
ใช่
โซดาจัก หก
นี่อันนี้สวด
แบตเตอรี่
สวดว่ะ
อือหือ ต้มอึ่งอีกดู
แซ่บ
นึกว่าให้เอาเขาอุ้ยตำหู
กินใน ต้มอึ่งมันมาคุยอันนี้เอาเขาเนี่ยเข้าไปแล้วก็ซดน้ำ
อืม
บอก
แมนให้มันเป็นจังหวะจากโคน
อืม อืมฟังดาร่าไว้
อืม
อืม
ตราตรตร
อืม อืม
เผ็ด
เอาเขาเนี่ยเข้าไปแล้วก็มาซดน้ำอยู่ตรงนี้
อืม อืม
อืม
เออ
ร้อน
แซ่บ
สูดเข้าไปจะเฝ้าคืนเขาลง เออยำไปพร้อมกันปะเนี่ย
เออโอ้
แซ่บบ่
ฉ่ำมาก คือแซ่บเลยวะ
ฉ่ำมง
อืม
ฉันทำอร่อยจ้ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยผัวรักผัวหลงแน่นอน
ใช่
อุ๊ย
อุ๊ย
จริง
ผัวตายแล้ว กินปลาทู ก้างติดคอ
แมวเหรอ แมวหรือเปล่า
บ่มีใครกินปลาทูเป็นได้ล่ะน้ำ
โอเค ทุกคนวันนี้สนุกสนานค่ะ ฝากไปเบิงส่องปลามูลชาแนลหลายๆ มินจังสีได้มาดูดู
แม่น
แต่บอ
อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยอะข้างหลังตอนนี้นี่
ม่วน เนาะ
ในนี้นี่
เป็นมากทุกคนบรรยากาศ
อืม
เธอส่งอัน
ดีดี
น้ำแดงให้ฉันเนี่ย
ครับคุณผู้หญิง
ให้ให้เห็นแบบบรรยากาศแบบนี้แล้วกัน
อืม
อืมดีตอนนี้ไม่ต้องเห็นเป็นข้าวเยอะแล้วเป็นภาพเรากินนะ